สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมชายโอมนะครับบอยรถบ้านนะครับ วันนี้นะครับชายโอมนะครับ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูนะครับรถอเนกประสงค์นะครับสำหรับครอบครัวได้นะครับ รุ่น นี้นะครับ Nissan Note นะครับปี 2017 นะครับ ตัว V ตัวรองท็อปนะครับของค่ายเลยนะครับ คันนี้นะครับมีอะไรดีมีอะไรเด่นนะครับ น่าใช้ยังไงนะครับ ใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมชายโอมขออนุญาตนะครับ แนะนำนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ วันนี้นะครับ ไปเริ่มชมกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้ารถคันนี้นะครับ Nissan Note ปี 2017 นะครับ จะเป็นด้านหน้าจะเป็นแบบออกแบบดีไซน์เป็นแบบ V-shape นะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ จะเป็นไฟหน้าระบบโปรเจคเตอร์นะครับ และมีหลอดฮาโลเจนให้ด้วยนะครับ รถคันนี้เป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สีดำเดิมโรงงานเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ Nissan Note นะครับ เป็นแม็กอลูมิเนียมนะครับ ลายนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นขอบ 15 นะครับ มาพร้อมยางดันลอปนะครับ ปี 2017 ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ กระจกด้านข้างนะครับ ถึงแม้เป็นตัวรองท็อปนะครับ แต่ กระจกด้านข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวให้นะครับ เหมือนกับตัวท็อปทุกประการเลยครับ มือจับนะครับ ประตูทั้ง 4 บานนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ Nissan Note นะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ขยับลงมาด้านล่างนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนสำหรับกระจกหลังให้ด้วยนะครับ สัญลักษณ์ของนิสสันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ Nissan Note อยู่ด้านข้างนะครับ ไฟท้ายของเขานะครับ ออกแบบดีไซน์ออกมาเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ ผสมผสานระหว่างหลอดฮาโลเจนแล้วก็ LED นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ การดีไซน์ด้านหลังนะครับ เป็นแบบโฉบเฉี่ยวนะครับ สวยงามมากนะ สเกิร์ตด้านล่างนะครับของเขานะครับ เป็นสเกิร์ตชุดแต่งนะครับ ปลายท่อคู่นะครับ สวยหล่อเท่มากๆเลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ของ Nissan Note คันนี้นะครับ Nissan Note คันนี้นะครับ พื้นที่ใช้สอยด้านหลังเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ และยังมีนะครับยางอะไหล่นะครับ เครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ตรงด้านท้ายนี้ด้วยนะครับ ยังอะไหล่สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สำหรับบางท่านนะครับที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ Nissannote นะครับสามารถที่จะ พับเบาะลงไปได้อีกนะครับทำให้เรานะครับมีพื้นที่ใช้สอยด้านหลังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปพับให้ดูนะครับ วิธีการพับเบาะด้านหลังนะครับ ปุ่มสองข้างนะครับของ Nissannote คันนี้นะครับดึงขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆพับลงไปนะครับ เมื่อพับเสร็จแล้วนะครับเราจะได้พื้นที่ใช้สอยด้านหลังเยอะมากๆเลยครับพี่น้อง มาดูนะครับ ห้องโดยสารด้านในนะครับและออปชั่นต่างๆของรถคันนี้ด้วยกันนะครับผมเริ่มต้นนะครับเมื่อเราจะเข้ารถนะครับ กุญแจคันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับเป็นระบบกันขโมยด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบ Push Start นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราขึ้นรถนะครับกุญแจไม่ต้องหยิบออกมานะครับ สามารถนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มเล็กตรงนี้นะครับและ ปลดล็อกนะครับขึ้นรถได้เลยนะครับ มาชมด้านในนะครับของ Nissannote 1.2 V ตัวรองท็อปคันนี้นะครับ คันนี้นะครับระบบความปลอดภัยของเขานะครับระบบ Airbag คู่หน้านะครับก็ยังอยู่ดีนะครับระบบเบรก นะครับเป็นระบบเบรกแบบ ABS นะครับและเบาะหลังของเขานะครับพิเศษจริงๆนะครับเป็นเบาะหลังระบบ ISOFIX นะครับสามารถยึดเบาะสำหรับเด็กได้นะครับโหดีมากๆเลยพวงมาลัยของเขานะครับสามารถนะครับปรับขึ้นลงได้นะครับเหมาะสำหรับผู้ขับขี่นะครับที่มีความสูงต่ำที่ไม่เท่ากันนะครับเนี่ยสามารถปรับได้เลยนะครับ เริ่มจากสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เหยียบเบรกทุกครั้งนะครับเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับมองเกียร์ด้วยนะครับอยู่ที่เกียร์ P ไหมแล้วครับ เอาละครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 63,990 กิโลเมตรนะครับเลขไมล์แท้บอยรถบ้านกล้าการันตีนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับเพิ่มความปลอดภัยให้สำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ช่องแอร์นะครับมีทั้งหมด4ช่องนะครับ แอร์เย็นมากๆเลยนะขยับลงมานะครับ เครื่องเสียงของเขานะครับเป็นเครื่องเสียงนะครับมีหน้าจอขนาด5นิ้วนะครับสามารถนะครับเล่น FM AM CD DVD ได้นะครับและสามารถเชื่อมต่อ USB และ AUX ได้จากตรงนี้นะครับ นี่นะครับช่องตรงนี้เลยนะครับ ขยับลงมานะครับคันนี้เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับ ระบบเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ CVT นะครับ นิสสันปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับเกียร์ตัวนี้ใช้งาน smooth นะครับไม่มีอารมณ์ที่แบบ ไม่มีอารมณ์ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนเกียร์นะครับขับไหลลื่น smooth มากๆเลยนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับเบาะของเขาคันนี้นะครับเป็นเบาะแบบจะบอกว่า3โทนก็ได้นะครับเป็นสีครีมนะครับสีดำแล้วก็มีสีเป็นแบบ กึ่งๆลาย Kevlar นะครับสวยงามมากๆเลยเป็นเบาะผ้านะ มาดูออปชันทางด้านขวามือของผมบ้างนะครับ ทางด้านขวานะครับ อยู่ที่ประตูนะครับ สามารถปลดล็อก นะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะครับ กระจกได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับขึ้นลงกระจกทั้ง 4 บานได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด4ช่องครับ ช่องแรกนะครับ เป็นช่องที่เราสามารถนะครับ ควบคุมนะครับ กระจกรถได้นะครับ ปุ่มนี้นะครับคือปุ่มที่เราสามารถพับกระจกได้นะครับ นี่ เผื่อจอดรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถปรับกระจกไฟฟ้าได้เลยนะครับ เราจะปรับขึ้นลงซ้ายขวาตรงไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับ ตามระดับที่เราชอบใจนะครับ ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม auto off นะครับ คือปุ่มที่ใช้ควบคุมนะครับ ระบบ Engine Start นะครับ สามารถกดเปิดปิดได้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ช่องนี้นะ ช่องนี้คือ นิสสันทำออกมาเพื่อให้เราปรับนะครับ ความสูงต่ำของไฟหน้านะครับ อยู่ที่เราชอบนะครับ เราสามารถปรับสูงต่ำไฟหน้าได้เลยนะครับ ว่าอยากให้เขาสูงต่ำแค่ไหนนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ ช่องที่ 4 นะครับ ช่องนี้นะครับ คือระบบควบคุมอัจฉริยะครับ เป็นระบบควบคุม การทรงตัวขณะเปลี่ยนเลนและขณะเข้าโค้งนะครับ สามารถกดเปิดปิดได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่า ไม่ต้องปิดหรอกครับ เปิดใช้ไปเลยนะครับ ให้เขาทำงานของเขาได้เต็มที่เนาะเพื่อความปลอดภัยของคุณเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกัน ด้านหลังผู้โดยสารนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นเลยนะครับ ด้านหลังนี้พิเศษมากๆเลยนะครับ มี ความกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับ มุมอับสายตาของผู้โดยสารด้านหน้านะครับ แทบไม่มีเลย ข้างหลังนะครับ รู้สึกไม่แตกต่างกันเลยนะครับ รู้สึกโล่งโปร่งสบายมากๆเลย และก็ headroom เขานะครับเหลือๆเลยนะครับ ผมสูง 172 เซนติเมตรนะครับ headroom ผมเหลือๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักของรถมือ2กันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ไป เดี๋ยวผมนะครับ จะมาเปิดห้องเครื่องให้ชมกันสดๆเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ CVT นะครับ รถคันนี้ประหยัดมากๆเลยนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ทุกอย่างคือเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่เคยผ่านการไขมาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ คันหน้าเป็นคันเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆน็อตเดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คสีนะครับ จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ผมเคยขายรถรุ่นนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับ ขับรถจากราชบุรีนะครับ ไปที่เชียงใหม่ไปส่งลูกชายนะครับ ลูกชายแกเรียนอยู่ที่เชียงใหม่เนาะ เชื่อไหมครับ 1,500 บาท ค่าน้ำมันครับ ไปกับราชบุรีกับเชียงใหม่ 1,500 บาท ถือว่าประหยัดมากๆเลย สำหรับนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับรถคันนี้นะครับรถแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ Nissan Note ปี 2017 นะครับเลขไมล์ 63,990 กิโลเมตรนะครับ สภาพกิ๊บกิ๊บไม่แตกต่างจากป้ายแดงเลยเครื่องยนต์เดิมๆมีชุดแต่งรอบคันนะครับรถคันนี้สภาพเดิมๆ จากโรงงานสวยมากๆเลยนะครับ ไม่แตกต่างจากป้ายแดงเลยนะครับใครที่ตามหารถแฮชแบ็กตัวนี้อยู่นะครับ หรืออยากได้รถสไตล์นี้อยู่นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยใช้เพื่อครอบครัวได้ด้วยนะครับขับรถไปนู่นมานี่ได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นคุณฟังไม่ผิดครับ 349,000 บาทสำหรับค่าตัวของ Nissan Note ปี 2017 นะครับรถคันนี้พิเศษจริงๆ จดทะเบียนวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับเท่ากับว่ารถคันนี้จดปี 17 ปลายปีนะครับอายุจริงๆของเขาเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 2 ปีครับ ปีกว่าๆเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบและสนใจรถคันนี้อยู่นะครับสามารถติดต่อ ผมนะครับชายโอมบอยรถบ้านได้จาก Facebook นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 061-7711488 นะครับหรือติดต่อบอยรถบ้านได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับLINE แอดนะครับเบอร์โทรของบอยรถบ้านนะครับและยังมีการรีวิวรถคันอื่นๆเพิ่มเติมอีกจากอยู่ในช่อง YouTube ของบอยรถบ้านนะครับผมฝากทุกๆคนนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้เรานิดนึงเนาะเราจะนำเสนอรถดีๆนะครับมาให้พี่น้องเสมอๆสำหรับวันนี้นะครับผมและ Nissannote ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ